ไม่เคยเข้าโรงเรียนไทย แต่ว่าเคยมีห้องเรียนไทย แล้วจำได้ว่าคุณครูคนหนึ่งบอกให้เด็กนักเรียนทุกคนยืนขึ้น เราไม่มีใครยอมยืนขึ้น เพราะเราไม่เข้าใจว่าเราต้องยืนทำไม คุณครูบอกว่าเคารพคุณครู เราบอกคุณครูเลย ว่าเราจะไม่เคารพคุณครู ถ้าคุณครูไม่เคารพพวกเรา ถ้าเราเห็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องอ่ะ ปล่อยเฉยไม่ได้อ่ะ เราให้มันผ่านไปไม่ได้ เราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นอีกไหม ถ้าเราเห็นความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นอ่ะ เราสามารถมีทางเลือกสองอย่าง คือหนึ่งปล่อยให้มันเกิดขึ้น กับสองทำอะไรสักอย่าง ให้มันไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปแล้ว แล้วมาเลือกที่จะทำอะไรสักอย่างที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้นแล้ว คิดว่าดาราก็เป็น อินฟลูเอนเซอร์ประเภทหนึ่ง การที่เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เขาต้องถามตัวเองว่าเขาจะ influence คนไปด้านไหน ถ้าเราสามารถมาขายของให้คนได้อะมา influence ให้คนซื้อแบบนู้นแบบนี้ได้ ทำไมถึงเราจะไม่มาพูดเป็นเรื่องเกี่ยวกับ human rights คิดว่ามันเป็นหน้าที่ค่ะ ที่เราต้องออกมาพูด เมื่อเราเห็นอะไรที่มันไม่ยุติธรรม แต่นั่นเป็นความคิดเห็นของเรา คนอื่นก็มีความคิดเห็นของเขา เข้าใจว่าหลายคนก็ไม่อยากจะโดนผลกระทบ เพราะว่าเขาก็ต้องดูแลครอบครัวของเขา ต้องดูแลตัวเอง เราก็ต้องดูแลครอบครัว เราก็ต้องดูแลตัวเอง แต่เราไม่อยากจะเห็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเกิดขึ้นอะ บางครั้งเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยเราควรพูดไหม มันจะแบบครอบครัวเราจะปลอดภัยไหม แต่การที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราถึงกลัว มันทำให้เรายิ่งรู้สึกว่าเราต้องพูดอะไรออกไปอะ การที่เรามาส่งเสริมกับให้พลังบวกกับเด็กรุ่นใหม่อะมันสำคัญต่ออนาคตของเขา มันแค่เป็น logic แค่นั้นอะเพราะว่าเราอยากให้เขาโตมาเป็น citizen ที่ดี การที่เขาออกมา voice เสียงของเขา แล้วไม่ยอมในสิ่งที่ไม่มีเหตุผลและสิ่งที่ไม่ยุติธรรมอะมันบ่งบอกว่าเขาแคร์เขาอยากเห็นอนาคตเขาเป็นยังไง เขากำลังสร้างมันอยู่ ซึ่งแบบมันน่าประทับใจมาก แล้วน่าชื่นชมจริงๆว่าเขาแคร์ เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ใหญ่ไม่ยอมฟังเด็กอะการที่ออกมาพูดแบบนี้คือไม่ใช่แค่เด็กหนึ่งคนด้วยแบบเด็กทุกโรงเรียนทั่วประเทศของเราอะมันต้องมีอะไรสักอย่างที่มันที่มันมีปัญหาต้องการการแก้ไข <laughs> ทำไมถึงเขาไม่ฟัง อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงในกรุงเทพนะคะ อยากให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ตอนมาอยู่ฮอลแลนด์ค่ะ มันมีโปรเจกต์หนึ่งที่อยู่รอตเทอร์ดัมเขากำลังจะทำอะไรสักอย่างบนพื้นที่หนึ่ง เขาให้ทุกคนที่อยู่แถวนั้นน่ะแสดงความคิดเห็นว่าเขาอยากจะมีอะไรตรงจุดนั้น เขาไม่ได้เปิดกว้างมากด้วยเขาแบบว่าเหมือนมีห้า option อะมันอาจจะเป็นสระว่ายน้ำมันอาจจะเป็นบ่อ มันอาจจะเป็นเอ่อ like playground แบบคือเราสามารถโหวตได้อะในฐานะที่เราอยู่แถวนั้นอะเราอยากให้มันเป็นอะไร การที่เรากล้าออกมาพูดหรืออยากที่จะออกมาพูดและอยากที่จะมาร่วมขับเคลื่อนอะไรบางอย่างในในประเทศของเราอ่ะเป็นเพราะว่าเขาเราต้องเห็นกันว่าเป็นแบบเป็นประชาชนหนึ่งคนอ่ะที่มีสิทธิ์ที่มีเสียงแล้วใช้มันให้มันให้มันมีประโยชน์